ห้า สาเหตุที่ทำให้เราเป็นนิ่วที่ไต ข้อที่ หนึ่ง ก็คืออย่าอั้นฉี่ อย่ากินน้ำน้อย เพราะอะไร เมื่อไหร่ที่เราอั้นปัสสาวะหรือกินน้ำน้อยเนี่ย ฉี่จะมีกลิ่นฉุน แล้วมันจะฉุนมากๆเลย เมื่อเรากินเนื้อสัตว์มาก่อนหน้านี้เยอะๆ มันจะทำให้อาจจะเกิดก้อนนิ่วที่ไต สอง คือคนที่กินโพแทสเซียมน้อย การที่มีโพแทสเซียมน้อยเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นนิ่วที่ไตได้เช่นกัน สาม แคลเซียมต่ำเกินไป พยายามหลังจากตรวจเลือดให้แร่ธาตุเนี่ยมันอยู่ตรงกลางให้ได้ในค่าเลือดเราแต่ละค่า แล้วกินอาหารให้มันหมุนเวียน สี่ คือคนเป็นเกาต์ คนกลุ่มนี้ไม่ได้เพียงแต่มีโอกาสเป็นนิ่วที่ไตสูง แต่จะทำให้เราเป็นความดันสูงด้วย ข้อสุดท้ายการที่เรากินยากดภูมิหรือว่าเป็นโรค เอส แอล อี ลงไต เราต้องระวังเรื่องสำคัญเลยก็คือว่าเราต้องอย่ากินอาหารสุกๆดิบๆ เพราะคนกินยากดภูมิเนี่ยภูมิคุ้มกันมันจะต่ำอยู่แล้ว โอกาสที่เราจะท้องเสียได้ง่าย ไตจะวายเฉียบพลันได้ แล้วไตวายเฉียบพลันดูแลอาหารไม่เป็น ทำให้ไตวายเรื้อรัง ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาก็สามารถมาดูไลฟ์สดเวลา หนึ่งทุ่มของทุกๆวันได้ ใครมีผลตรวจเลือด เอาผลตรวจเลือดมาให้ผมช่วยดูให้ก็ได้ เรามาดูแลไตไปพร้อมๆกัน ยังไงฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ